ครูฝึกต้องตรวจในแถวทุกๆวันเลย แล้วถ้าเราไม่ขัดรองเท้ามันจะเกิดอะไรขึ้น มาดูนะครับ หนังตายเป็นยังไง ถ้าคุณไม่อยากโดนลงโทษ คุณต้องใช้วิธีนี้ล่ะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับนุชาพาสนุกนะครับ วันนี้ผมอยู่ในบ้านนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแชร์หลังจากที่ผมปล่อยคลิปของน้องแกงส้มไปนะครับ ที่มีเทคนิคอย่างไร แล้วก็มาแชร์กัน และวันนี้ผมมากับ เกิบครับผม ก็คือ รองเท้าคัชชูรองเท้าหนังนั่นเองครับปึ๊บ ปึ๊บ มีทั้งคอมแบทแล้วก็คัชชูนะครับที่ผมจะ มาโชว์ทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาพาทุกคนมาดูนะครับว่าวิธีการขัดรองเท้าของเราเนี่ยขัดยังไงให้เงา แล้วก็เงาที่สุดนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอพูดก่อนนะครับในเรื่องของนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับ เข้าไปสัปดาห์แรกเนี่ยเราจะยังไม่ได้รองเท้าหรอก เพราะว่าวันที่เรามอบตัวนะเราจะได้วัดเท้าแล้วก็จะได้รับคัชชูก็ทีหลังนะครับกว่ารองเท้าจะมาก็ใช้เวลานานอยู่ แล้วทีนี้นะครับลักษณะของรองเท้าผมอยากจะพูดอีกข้อนึงนะครับ เวลารองเท้าที่ไม่พอดีกับเท้าของเราเนี่ยให้เราทักท้วงเจ้าหน้าที่หรือว่าครูฝึกเลยครับ ว่า ครูครับรองเท้าไม่พอดีครับ ถ้ามันไม่พอดีต้องบอกว่าไม่พอดีนะครับ เพราะว่ามันจะเราต้องใส่ฝึกใส่ไปตลอดปีเลย จนถึงทำงานจนมันผุพังไปย่อยสลายไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นให้เราทักท้วงนะครับ และรองเท้านะครับ ผมจะแนะนำก็คือคอมแบทนะครับที่เราจะใส่ฝึกนะครับ เราต้องใส่พอดีหรือว่าไปถึงรวมนะครับ ถ้าใส่คับเนี่ยผมไม่แนะนำลักษณะรองเท้าอันใหม่นะครับ มันก็จะไม่เงาเท่าไหร่ แล้วก็มันก็จะตึงๆ หนังก็จะแข็งอยู่มันยังไม่อ่อนครับ ถ้าเราใช้ฝึกไปมันก็จะมีรอยย่นแล้วก็อ่อนเข้ามานะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับมันก็จะมีรอยย่นเข้ามาแล้ว จะมีตรงพับตรงนี้นะครับ แล้วรองเท้าเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลย เวลาเราใช้ไปตัวนี้เป็นคู่เก่าที่ผมไม่ได้ขัดใช้อยู่แต่ว่าไม่ได้ขัดไม่อะไรเลยมันเก่าใช้ประมาณ 4 ปีแล้ว 4 ปี และอุปกรณ์ของเราวันนี้ก็คือมีกีวีปึ้งวึง โชว์หน่อยยี่ห้ออะไรเนี่ยแหละ มันก็มีอยู่ในเซเว่นนะครับ ตัวนี้ก็ อยากได้รับการสนับสนุนนะครับผมในการทำวิดีโอนะครับ แล้วก็มี สำลีครับสำลีเนี่ย ของผมเป็นสำลีแบบก้อนนะ ตัวนี้ที่ผมจะมา แต่ถ้าใครมีแบบแผ่นเนี่ยจะเยี่ยมมากดีกว่า และส่วนมากเขาก็ใช้เป็นแบบก้อนนี่แหละเพราะว่ามันประหยัดกว่าด้วย แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้จัก ตัวนี้จะเป็นที่รัดขากางเกงเวลาเราใส่คอมแบทรัดท็อปอย่างเงี้ยแล้วก็รัดเพราะว่า เพื่อที่จะไม่ให้ขากางเกงนะมันหลุดออกจากคอมแบทได้ง่าย ตัวนี้แนะนำควรจะมีทุกๆคนเลย แล้วก็มีแป้ง ตัวนี้ถุงมือก็แล้วแต่นะครับ ส่วนมากแล้วในการทำขัดรองเท้าเนี่ย เล็บเราจะดำดำตลอดเลยเวลาขัดรองเท้าเราต้องระวังแล้วก็มีผ้าครับแล้ววันนี้จะพามาดูนะครับว่าการ ขัดรองเท้าของพี่นุชาเนี่ย ทำยังไงนะครับก่อนอื่นเลยเวลาที่เรามีรองเท้าเข้ามาเนี่ยทุกคนจะทำท่าแบบนี้แหละ <laughs> อย่าเป็นเรื่องปกติอะเรื่องปกติเลยที่ทำท่าแบบนี้ก็มีผ้าแล้วก็เช็ดเตรียมเข้าไปด้วยนะครับเช็ดทำความสะอาดฝุ่นก่อนนะครับผมก่อนอื่นนั้น แล้ววิธีนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาใช้เป็นวิธีการวนน้ำนั่นเองครับส่วนมากแล้วที่ผมเคยเรียนรอดออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะขัดแบบว่ากีวีน้ำและกีวีน้ำเนี่ย มันดีไหมดีเงาเร็วแต่ว่าหนังจะเสียและก็หนังมันจะตายได้เร็วนะครับหนังตายก็คือหนังยังไงก็คือลักษณะคล้ายๆแบบนี้เห็นไหม แบบนี้ นี่แหละก็คือหนังตายเพราะว่ามันไม่ได้ขัดนานอย่างเงี้ยใช้งานมันบ่อยมันก็จะเป็นแบบผุยๆแล้วก็ยุ่ยแล้วก็ขาดแตกได้ง่ายนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราขัดนะครับผมแนะนำว่าถ้าหากว่าเรามีเวลาอยู่กลางวันเราก็จะเอาไปตากแดด โอเคก่อนที่จะตากแดดผมลืมไปกีวีนะครับและ สำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะครับเข้าไปแล้วคุณจะได้ยืมกันแน่นอนขอกีวีหน่อยขอสำลีหน่อยขอหน่อย <laughs> ขอผมก็ขอเพื่อนก็มาขอขอกันไปขอกันมาก็ช่วยกันนั่นแหละตัวนี้คือวิธีการเปิดหมุนแบบนี้ไอ้ที่เรา เห็นเนี่ยหมุนมันคือที่เปิดนะไม่ใช่ที่ประดับอะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ที่เปิดขวดอะไรนะเปิดฝากีวีโอเคสำหรับที่เรามา ผมแนะนำนะครับเวลาที่เราใช้นะครับเอาสำลีออกมาครับอ้าวผมลืมเตรียมน้ำขอน้ำด้วยครับน้ำ โอเค น้ำครับเป็นน้ำเปล่านะครับเราเทลงไปฝามันเลย พอเราเทลงฝาปุ๊บเราก็ใช้สำลีเนี่ย ชุบพอชุบเสร็จเราไม่ได้ใช้แบบเปียกๆใช่ไหมเราบีบน้ำออกด้วยครับบีบน้ำออกมันก็จะได้เป็นมันๆนะครับพอมันๆลักษณะแบบนี้ พอได้ปุ๊บเราก็มาเจอกีวีเลยซับมันลงไป วนมันเข้าไป พอวนๆแปะๆก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บผมแนะนำ เคลือบมันลงไปเลยครับ แตะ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 กีวีแล้วก็เคลือบ เคลือบเคลือบการเคลือบการ ก็คือการวนนะครับวนเป็นวงกลมเป็นวงกลมเรื่อยๆครับก็หมุนหมุนหมุนไป หมุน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  แบบนี้นะครับผมอยากจะบอกให้เราเน้นนะครับเน้นส่วนปลายส่วนปลายก็คือส่วนหัวตรงนี้ครับก็ประมาณนี้ แหละให้เราเน้นเข้าไปเลยเน้นเข้าไปเลยแล้วก็ตรงส้นนะครับเทคนิคง่ายๆเลยในการหลอกครูฝึกนะครับ ทาเข้าไปตรงส้นปุ๊บหลังจากนั้นถ้าทาเสร็จแล้วให้เรานำไปตากแดดประมาณ5นาที10นาทีก็แล้วแต่เวลาที่เรามีแต่ว่าส่วนมากนักเรียนนายสิบตำรวจหรือว่าทหารทั่วไปเนี่ยเขาไม่มีเวลาอยู่ในช่วงตอนกลางวันเราต้องขัดรองเท้าก่อนนอนอยู่ปลายเตียงเราก็ขัดได้เลยพอทาแบบนี้แล้วทิ้ง เปลี่ยนข้างมาขัดตัวนี้เสร็จแล้วก็เริ่มมาขัดแล้วเวลาขัดนะครับผมแนะนำนะครับ ถ้า เราต้องใช้สำลีก้อนใหม่ครับทำไมต้องใช้สำลีก้อนใหม่เพราะว่าตัวนี้มันจะถูกับพวกฝุ่นอะไรเศษฝุ่นติดไปแล้ว เราต้องใช้อันใหม่ครับก็คืออันใหม่ เราก็ใช้น้ำครับ ซับด้วยน้ำแล้วก็บีบออกเหมือนเดิม ให้มันหมาดๆครับพอหมาดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็กางออกมาให้เป็นที่จับ แล้วก็ถูเลย วนครับวนน้ำเขาเรียกว่าวนน้ำครับวนน้ำผมแนะนำนะน้ำถ้าใครมีกาน้ำร้อนก็ใช้น้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นได้แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรส่วนมากจะไม่มีก็ใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาแล้วก็ ทำให้หมาดแล้วก็วนเลยครับเวลาวนนะครับแล้วก็นั่งเลยอยากนั่งท่าไหนก็นั่งตามที่เราถนัดก็หมุนหมุน วนวนแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับวนวนนานๆจนกว่าเราจะส่องเห็นสิวของตัวเองหรือว่าคุณรูขุมขนของตัวเองนะครับผมถึงจะผ่านนะครับ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ไปทั่วเลยแต่ว่าเราจะเน้นในส่วน ปลายแล้วก็ส่วนส้น ของรองเท้าแล้วก็ด้านข้างแล้วก็ขัดไปธรรมดาให้มันเงาธรรมดาแต่ว่าเราจะเน้นปลายเพราะว่ามันจะทำให้รองเท้าดูเงาและแพงมากเลยนะครับผมแล้วถ้าถามว่าสำลีทำไมต้องชุบน้ำไม่ชุบน้ำได้ไหมครับก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะยากหน่อยอันนี้นะครับผมจะให้ทุกคนดูนะครับสำลีเนี่ย เป็นสำลีที่ ไม่ได้ชุบน้ำเวลาขัดไปหรือว่าโดนอะไรไป ไอเนี่ยมันจะออกครับ มันจะมีรอยย่นทุกคนเลยเพราะว่าใช้ฝึกต้องนั่งแบบนั่งยองๆนั่งอะไรก็แล้วแต่มีรอยย่นมันจะทำให้เกิดเป็นขนขึ้นมาแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วให้เราชุบน้ำนี่ครับผมก็ได้วนน้ำไปเรื่อยๆนะครับก็คือการวนแบบนี้ ผมจะบอกนะครับวิธีการวนนะครับก็วนแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ ให้วนหัวครับวนวนหมุนหมุนหมุนเป็นวงกลมมาเรื่อยๆครับและเราก็อย่าลืมด้านข้างนะครับด้านข้างเราก็ต้องวนด้วยให้เน้นส่วนหัวแล้วก็ส่วนส้นรองเท้าแล้วก็อีกอันนึงเทคนิคนึงก็คือใช้สำลีที่เราใช้กับยีวี่นะครับให้เราใช้แยกนะกับที่ตอนที่ขัดเงาให้เรา ปะลงไปเลยครับไม่ต้องจิ้มใหม่ ถูลงไปเลยด้านข้าง ด้านข้างเนี่ย ให้มันเงา ให้มันดำมันจะทำให้รองเท้าของเราดูเงาขึ้นแล้วก็ดูใหม่แพงขึ้นเลยนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูความต่างเห็นไหม กับอันที่ไม่ได้ ใส่ด้านข้าง สำลีมันตายยังไงก็คือมันหยาบครับ ผมเมื่อกี้ผมพลิกไปแล้ว หยาบก็คือเวลาขัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เป็นแบบสากๆจับ สัมผัสดูก็ได้ตอนที่เราวนมันก็จะเป็นสากๆเราก็ต้องพลิกครับ พลิกออกมา ทำไมต้องพลิกถ้าเราใช้ฝั่งนั้นไปเรื่อยๆมันจะทำให้รองเท้าเราขัดยังไงก็ไม่มันครับเพราะฉะนั้นให้เรา ใช้ไปแล้วทิ้งทิ้งแล้วก็ใช้อันใหม่ครับมันจะทำให้รองเท้าของเราเนี่ยเงาได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ และถ้า อันที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ตากแดดล่ะทำไมต้องไปตากแดดตากแดดก็เพราะว่าทำให้หนังมันเนี่ยมันจะมีความแบบร้อนร้อนแล้วก็ทำให้เนื้อของกีวีเนี่ยซึมเข้าไปได้ง่ายมันจะทำให้รองเท้าของเราเนี่ยเคลือบได้ดีและมันคล้ายๆกันกับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ทำไมต้องใช้น้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำอุ่นนะครับเพราะว่านี่แหละครับมันจะทำให้เนื้อกีวีมันเงาได้ดีและเข้ากับเนื้อของรองเท้าได้ดีนะครับผมรองเท้าตัวนี้นะครับผมโทษทีนะครับเพราะว่าผมใช้งานมันหลายปีแล้ว 3-4 ปีแล้วแต่ว่า ปีแรกเนี่ยขัดตัวนี้เป็นรองเท้านักเรียนเลยแต่ว่ามาทำงานแล้วก็ไม่ค่อยได้ขัดโทษทีมันเป็นหนังมันก็จะตายนะครับก็จะขัด เงาขึ้นช้าแต่ว่าของเรานะครับที่เป็นของนักเรียนตำรวจเนี่ยมันจะเป็นรองเท้าใหม่ให้เราฝึกฝนนะครับวนไปเรื่อยๆครับการวนเนี่ย การวนต้องวนไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะทำให้ เวลาเราขัดครั้งต่อไปเนี่ยมันจะขัดได้ง่ายแต่ถ้าเราขัดแบบขี้เกียจอย่างเงี้ยมันก็เงาได้ยากคอมแบทก็ทำเหมือนกันคล้ายๆกันกับตัวนี้เลยแล้วกันนะแล้วก็ ในการฝึกนะครับการขึ้นฝ้าคืออะไรเวลาเราฝึกไปเนี่ยใส่กลางแดดโดยเฉพาะคอมแบทเนี่ยใส่ฝึกกลางแดดเนี่ยมันจะขึ้นฝ้าเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าความร้อนของแดดมันเผาหนังรองเท้าเนี่ยมันจะทำให้เป็นฝ้าเป็นแบบ สากๆเป็นแบบไม่เงาจากเงาๆเนี่ย ทุกคนเลยเป็นกันทุกคนจากขัดเงาๆเนี่ยกลับไปมันก็เป็นฝ้า เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากลับไปกองร้อยให้เราไปล้างน้ำล้างเศษฝุ่นอะไรออกอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะใช้เป็นผ้า ซับน้ำหรือว่า ปัดฝุ่นออกทำความสะอาดก่อนที่เราจะมาขัดรองเท้ามันจะทำให้รองเท้าของเราถนอมหนังของมันได้ดีนะครับผมโอเคแล้วผมมีเทคนิคที่สั้นๆนะครับแล้วก็ไม่ได้แนะนำกับคนที่แบบว่า เป็นนักเรียนตำรวจแรกๆนะครับหรือว่า ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ไฟแช็ก เข้ามาช่วยด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำในคลิปต่อไปแบบสั้นๆให้ทุกคนดูนะครับในตัวนี้มันจะช่วยให้เราแบบกระชับเวลาขึ้นได้เร็วโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับตัวนี้ก็สู้ๆนะครับสำหรับน้องๆที่เข้าไปในรอบนี้ สัปดาห์แรกหรือว่าเดือนแรกเนี่ยนะครับก็อาจจะเหนื่อยใหม่เพราะว่าจะได้ปรับตัวแล้วก็ฝึกเหนื่อยหน่อยก็สู้ๆเพื่อสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็ความสำเร็จอนาคตที่สดใสครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับนุชาพาสนุกครับ